มีใครอยู่ข้างนอกปะวะ
พูดถึงนะถ้าเกิดว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ย ใครสักคนเป็นมนุษย์ต่างดาวจะเป็นไงวะ
พี่จะพูดทำไมอ่ะไอ้
พี่อย่าพูดดี
มันเราเอ้ยแล้วก็เป็นคนมากันตั้งนานแล้วทำงานกันมากี่ปีโอ้โหเอ้ย
บ้า มันไม่มีเรื่องมันไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องแค่แบบโอเคอ่ะอ่ะ
ใช่ เอ้าเอ็กเข้ามาจะดูภาคสองภาคสองภาคสอง
เฮ้ยมาพอดีเลยเพื่อน
มามามา
เอาดีเอ็กว่าไง
มาสิเงียบอะไรเรามันไม่ใช่อ่ะเพื่อนมันไม่ใช่
มันมันว่าใช่เลยพี่มัน
พี่ตา พี่ตาเฮ้ยไอ้บอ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 ย
เออไม่เอาแล้ว
อุ้ย
ผมไม่อยากดู
เออ
เชี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเนี่ย
นั่นแหละอุ้ยมันกินทั้งหัวเลยว่ะเพื่อนบอย
น่า น่ากลัวกว่าหนังไทยอีก
เออ ไม่เอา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 
โหนี่น่าดูเหรอเนี่ย
พี่ดูไปได้ยังไง
โอ้ตายแล้ว
เฮีย
จบยังจะจบยัง
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้กำกับโคตรดีอ่ะจบแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เชี่ย สรุปคือตายหมดเลยเหรอ?
โอ้
ตายหมดสิครับ
มี end credit ไหมเนี่ย
หมดแล้วจบแล้ว
นี่ไงกลัวเนี่ย
เชี่ย
ใช่ไหม
ไม่กล้าดูทั้งตอนเลย
โอ
เฮียเรื่องนี้ดีว่ะเฮ้ยเราอยากทำอยากทำแนวนี้บ้างเลยว่ะแนว
ปวด้ลุกเลยนะ
โอ้
มนุษย์
<chuckles> ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะโอ้
ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ขอร้องไม่เอาอ่ะ
โอ้ยพี่
ไม่ ๆ ๆซี จี เยอะซี
หายใจไม่ทั่วท้องแล้วเย็ดเข้
จีเยอะ
อย่าพี่ผมกลัว
กลัวเหรอเอ้ย
ซี จีมันเยอะไปงบ
โอ้ย
พี่ว่าพี่ว่ามันสนุกนะเว้ยไม่เราก็ไปหาโปรดิวเซอร์หานี่ดิ
งบเราไม่ถึง แต่งบเราไม่ถึง
ไปขอทุนเขา
ไม่ไหว ไม่ไหวเราต้องใช้ส
น่าสนใจนะเว้ย
โอ้ไม่รู้
เราต้องใช้สตันแมนเราต้องใช้สตันแมนอีกนะ
โอ้
ใช่ต้องต้องใช้เยอะต้องต้องไปจ้างพวก stand-in stuntman
โอ้ ไม่ไม่ ไม่ ไม่รู้แล้วเดี๋ยวนี้ หนูดูแค่นี้แหละ
extra
เออ
หนูต้องไปทำงานต่อ
ไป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 ด้วยไปด้วย
เอ้ยดูภาคสองต่อดิมันมีภาคสอง
เมื่อไป
ไม่เอา
ไม่ไม่เอาดีกว่า
งั้นกูขอไปด้วยละกันนะ
เฮ้ยไม่ต้องมึงอยู่นี่แหละบอยเพื่อนรักไม่ต้องมึงอยู่นี่แหละอยู่ภาคสองกับกู
ให้ผมขอไปด้วย
เออแต่ผมแต่ผมขอไปจริงผมขอไปจริงไปเข้าห้องน้ำ
ก่อน
ไปไหน
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหนเอ้ยเข้าห้องน้ำอะไรเอาไปขี้เอาไปรีบไปสิไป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 
ปวดขี้ ผมปวดขี้เออ
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่กลิ่นอะไรแม่งตดด้วยเนี่ยในห้องแอร์เนี่ยโอ้
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
โอ้แล้วห้องผมด้วย
เฮ้ยระหว่างรอดูภาคสองเอ้ยระหว่างรอเอ็งเนี่ยเราไปหาอะไรกินก่อนไหม แบบว่าดู
เออหิวอ่ะ
มี
จะได้ดูภาคสองกันต่อ
แม่ง
มีพิซซ่าเหลือพอดีพี่เมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวผมเวฟให้ก็ได้
มึงจะมึงจะมึงจะดู
เออไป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 
อ่ะได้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 
เฮ้ยแต่พวกเองต้องดูไอ้นี่กับฉันต่อนะภาคสองอ่ะ
แล้วงานไม่ทำเหรอเดี๋ยวมึงก็นอนไม่หลับ
พี่ผมกลัวพี่ดูไม่
เฮ้ย
เพื่อน
ได้หรอ
บอยค่อยทำนี่เพิ่งกี่โมงเองเพื่อน
ไม่ไอตอนแรกที่กูดูนึกว่าจะเป็น Predator กับ Alien โอ้โหเป็นเอเลี่ยนแบบ
เออตอนแรกกูก็คิดอย่างนั้นไอ้เหี้ยมันหนังมันสยองจริงอยากทำเลยเนี่ยมีไฟอยากทำเลยเนี่ยเนี่ยกูอยากเอามีดมา
โอ้โหเป็นไง
พี่
แทงพวกมึงเลยเนี่ย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ไปดีกว่าพี่
จริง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 ไม่เอา
เราเป็นคนปกติเราไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวเออ
อ่าโอเคอ่ะ ไหนมีอะไรกินบ้าง
เฮ้ยแต่พูดถึงนะถ้าเกิดว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ย
มีใครอยู่ข้างนอกปะวะ
ใครสักคนเป็นมนุษย์ต่างดาวจะเป็นไงวะ
จะพูดทำไมอ่ะ
พี่อย่าคิดดี
ไอ้บ้า
<laughs> มันเราเอ้ยแล้วก็เป็นคนมากันตั้งนานแล้วทำงานกันมากี่ปีโอ้โหเอ้ย
มันไม่มีเรื่องมันไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องแค่แบบเขาแต่งขึ้นเออไม่มีหรอกใช่คิงใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหมเออ
ใช่พี่โอ้โห
ไอ้เรื่องกับกูในดี
บอยบอย
ฮะ
<laughs>
ไอ้โม
โอ้
หยอกเล่นมานี่มานี่มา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 เดี๋ยวให้นอนตักดูต่อภาคสอง
อย่าแกล้งดิพี่ผมนอนไม่หลับนะ
ไม่แกล้งเออไม่แกล้งแล้วกินต่อเนี่ยไหนมีพิซซ่าไหนอะน้องคิง
เนี่ยเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
คิวงานคิวงานเราว่างใช่ไหมดูยาวๆได้
เนี่ยวางวางตรงไหนดีอะเอ้าเอ็กเข้ามาจะดูภาคสองภาคสองภาคสอง
อ่ะเอ้าเอ้ย
เฮ้ยมาพอดีเลยเพื่อน
มามามา
เอาดิเอ็กว่าไง
มาสิเงียบอะไรเรา
อ๋อ
มานี่
อ๋อพ่อมึงพ่อมึงชื่อนิ่งเหรอ
เออ เฮ้ยพอมันชื่อนิ่งจริงเปล่าวะไอ้นิ่ง
เอกเพื่อน เอก
ไอ้นิ่งไอ้นิ่ง
เอกเฮ้ย
เฮ้ย
นิ่ง
พี่ผมว่าไม่ใช่ว่ะ
ไอ้
ไม่ใช่ละ
ไอ้ไอ้บอย
ไอ้นี่
เฮ้ยมึงเพื่อนกูปะเนี่ยฮัลโหล
ไอ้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 ชื่อนี่เบียวเนี่ยมึงดูเสร็จแล้วมึงเบียวมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้บอยกูว่ามันไม่เบียวนะตามันมันมันเป๊ะเลยนะเพื่อน
มันมันมันอาจไปซื้อมาหรือเปล่า
ผมว่าผมว่าไม่ใช่พี่ผมว่าไม่ใช่ว่ะ
เออมันไม่ใช่หรอกมันมันจะเป็นจริงเนี่ยมันมันก็เป็นคนเหมือนกับเราเนี่ย
เอ้ยมัน ปกไม่ปกติเอ็กมันเข้าห้องน้ำนานไม่ใช่เหรอ
เออมันอาจจะฉี่แป๊บเดียวนะไม่เป็นไรหรอกมันรอบนี้มันอาจจะตีลังกาฉี่ก็ได้
ไม่ ไม่ใช่เพื่อนกูแล้วเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เอ้ยไม่ใช่เพื่อนกู
ไม่ใช่
เออ
แล้ว
ดูดิมันไม่ใช่มันมัน มันไม่ใช่อ่ะเพื่อนมันไม่ใช่
มันมันว่าใช่เลยพี่มัน
มีตา มีตาเฮ้ยไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยออกมาไอ้บอยไอ้บอย
กูก็บอกแล้วว่ามันมีตา
ไปแล้ว
มันมีตา
ไม่จิตแต่งไอ้เหี้ย
ไม่ใช่จิตปรุงแต่งเพื่อนมาตามมาเนี่ยเฮ้ยมาตามมาไอ้บอยเฮ้ยไปไหนไอ้บอยข้างล่างข้างล่าง
ประตูดิ
ไอ้บอยทางนี้
เฮ้ย
ทางนี้
เราก็ด้วยเราก็ด้วยเราก็ด้วยเราก็
รอผมด้วย
มาดิมาดิเฮ้ยอย่ามาตามมา
ด้วยเรา ปิด
เนี่ยไม่ใช่เพื่อนกูเอ้ย
เฮ้ย มาตามมา
ปิดปิดอ๋อไม่ใจดีปิดประตูไว้ด้วย
ห้องนี้ห้องนี้ ติมานี่มานี่มานี่คิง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 บอยบอยบอยมานี่
กูมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ปิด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 
ปิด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 เออ
เออมันเข้ามาได้บอยไอ้ยืย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
เออเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเออนั่นแหละปิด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 แจ๋วบอย
เออเอาไปก่อนเออนั่นแหละน่ารักที่สุดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโง่จริงๆเลย
มันฟังรู้เรื่องด้วยเหรอวะ ไอ้บอย
ผมว่าไอ้นี่ไม่ใช่เอ็กว่ะ
มนุษย์ต่างดาวไอ้เย้ย
โอ้ยไม่ทุบได้ด้วยชิบหาย
เอาไงอ่ะเฮ้ยเอาไง
พี่กลัวอะไรกัน
ไอ้บอย
เอ๊ะเอ๊ะ
อะ
อ่ะอ่ะ
พี่กลัวอะไรกัน
เอ็ก
โอ้โหอ่ะอ้าว
เอ็กเหรอ
มึง
เอ็กเหรอ
เออผมเอง
มึงนะมึง
ใช่ผมเอง โอ้ย
อืมสักที
โอ้ย
เดี๋ยวแล้วแล้วไอ้เนี่ยตาตาที่หลังคืออะไรอ่ะ
โอ้ยอะไร ของของในพ็อปเนี่ยพี่มันอยู่ในกล่องอะ
โอ้โหแล้ว
โธ
มึงไม่
เอ่เอ
ไอ้ส้นตีนเอ้
เอ
โอ้ยโอ้ย
ยอยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆดิมึงอยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆนะ
โอ้ย อ่า
มึงอยู่เฉยๆนะ
อ่าโอ้
ไอ้สัตว์กูกระโดดถีบแม่งเลยเฮ้ยกูตกใจหมดแม่งกูยิงอินหนังอยู่
ไอ้ตอนแรกกูก็แบบว่า
ไอ้เหี้ยกูกลัวอยู่
นึกว่ามันจะรู้ทำแบบว่าแม่งโอ้โหดึงเชิงเก่งชิบหายเลยมึงเนี่ย
เออกูตกใจจริง
ก็ของในพ็อปอะพี่
มันไอ้เหี้ย
ก็ผมเห็นว่ามันแปะได้อะ
เอามาจากไหนวะไม่เหมือนจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยดูดิ
เนี่ยเนี่ยผมไปแต่งมันนิดหน่อยแล้วก็เออเอา
มึง มึงเตรียมไวจังวะเพื่อน
เออ
เนี่ยมึงปกติ
ก็มันอยู่มันเป็นลูกตาเฉยๆแล้วผมก็แต่งสีแค่นั้น
มึงเข้าห้องน้ำนานไม่ใช่เหรอ
ไม่มึงก็ควรแกล้งไอ้โมกับไอ้ไม้ไม่ใช่แกล้งพวกกู
เออใช่
อ๋ออ๋อเหรอ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็นพวกพี่อยู่ตรงนั้นล่าสุดอะก็เขาไปทำงานผมจะกวนเขาทำไมอะ
เออ
กูแต๋วหมดเลยเนี่ย
เอา เออแม่งเอ้ยหมดความแม่งกรีดเอา
หมดลูกเทพมึง
ไม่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 
สตูดิโอ
หมดแล้วเนี่ย
ไอ้แต่เอาจริงเราพวกเราก็รู้แต่ว่าแบบนี่ไงแบบอยากให้
แอะแบบ
เราเราแอปไงพี่เราแอปไงเรา
เออใช่ไหม
กิน
แอปไง
มันก็มันจะได้แบบว่าสำเร็จ
เออ
เสียงกรี๊ดเมื่อ
แผนสำเร็จ
ใช่เออไม่เอ็กจะได้ไม่ต้องไอ้
กี้ไม่น่าใช่นะ
ไม่มี
นี่ไงเอ็กจะได้แบบไม่
ไม่ไม่เอ็กเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่ต้องทำฟรี
เมื่อกี้มึงจิตปรุงแต่งไว้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออไม่พวกกูว่าฟอร์มไปงั้นแหละนะพวกกู
อ๋อ หัวผมแดนเลยเมื่อกี้
เออ
แสดงเก่ง
ใช่ใช่เออ
โอ้
เออก็แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเยี่ยมกับลาดเลย
โอเค
ไปไปไป
ไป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 
หาดิหิวว่ะ อ่ะ
จะกินอะไรอ่ะ
เอ้าไงยิน
เอายิน
ยังไม่
อืม
เอาพี่อยู่นี่พอดีเลย
นอนอีกเหรอ
เอ้า
เอาไว้ครับ
มาเอา
เนี่ยพี่ยิน
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
นี่นี่นี่ตาผมเท่ปะนี่ตาผมเท่ปะ
อืม อืมโอ้ยอะไร
อ่ะ
เอ้ยมึงก็ตกใจเหมือนกูแหละตอนแรกอ่ะอืม
ตาผมเท่ปะเอ้ย
เออกูกับมึงก็ไม่ต่างกันละกู
เนี่ย
เออ
มึงก็ต่างกันแค่เสื้อผ้าเนี่ย
อ๋อผมมา
เฮ้ยไม่ใช่พี่
ขนมอะ
ไปไหนเนี่ยจะทำอะไรไม่ทำงานอ่ะฮะ
อะ อืมมากดขนมหิวเนี่ยช่วงเนี้ย
วันวันนี้เราทำงานกันดึกไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำต่อเนี่ยไปซื้อขนม
อ่
บอกแต่
ก่อน
บอกแต่เขาแต่กูนั่งดูหนังกัน
า
พี่อยู่มุมมืดๆไม่ดีนะเนี่ย
เอ้ยไม่ก็เราเราไอ้เนี่ยหาแรงบันดาลใจ
อ๋อ อืมเออใช่
ด้วยนะ
เออ
ดูอะไรนะ
ด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดูอะไรนะ
ด้วยนะ
มึงก็มากูตกใจหมดเลยไม่ดูหนังมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
ใช่
เออที่มันมีสามภาคอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
เออไอ้ไอ้เออไอ้โมกับไอ้ไม้มันไม่กล้าดู
อ๋อแบบแบบนี้เลยเหรอ
เออ
ต่อเว้ยภาคสองภาคสามมาดูจบภาคแรกมันหนีไปทำงานเลย
ผมก็ไปดูต่อแล้วพี่ไปละ
เฮ้ยคิงเราสัญญากัน
เออ
โอ้ไปละไอพี่
แล้วนะ ไม่ได้สิแก๊งสี่
no no no
รู้สึกว่าเหมือนเหมือนกูมีนัดคุยงานนะเพื่อนนะ
นอเนี่ย เฮ้ยเพื่อน
ไอพี่ผมผมไปด้วยพี่ผมไปด้วย
บอย บอยบอยเพื่อนรักไม่ได้สิไม่ได้สิ
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มัน ไม่ใช่อย่างที่เราคิดกันนะฮะ
no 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 no
แล้วแล้วคุณแล้วคุณกิฟที่เรานัดไว้ไว้เมื่อเช้าอะคุณกิฟอะ
ฮะ
คลิปไหนคลิปเป็ด
เอ้าไอ้เหี้ย
อะไร
โปรดิวเซอร์เราอะเออ
ทำไมอะไรมึงพูดอะไรเนี่ยเอา
อะไรหืม
มึงไม่มึงไม่ตามน้ำกูหน่อยเหรอ
<laughs> ไม่
โอ้โห
หรือว่าเราค่อยดูวันหลังดีวะเราทำงานกันดีกว่าไหมไอ้เหี้ยนี่ได้แกล้งซะกูตกใจหมดเลยเนี่ย
ไม่
โอ้ย
ไม่งั้นมันไม่เสร็จอะเพื่อน
ผมว่าวันหลังเถอะพี่
ไม่ก็ดูได้ผมก็ยังดูได้เนี่ยผมก็
วันหลังเถอะพี่
กูไม่มีอารมณ์จะดูแล้วเนี่ยกูวิ่งจนหอบแล้วเนี่ยน้องชาย
แปะ
เดี๋ยว
มึงทำกูหลอนแล้วเนี่ยเอาไป
เออ
ไม่คือมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าห้อง เอาไปว่าห้องใครมึงมึงก็ปิด
ฟังก่อน
น่ากลัว
ปิดทีวีได้แล้วกันนะ
โอ้โห
เออเอางี้งั้นงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยดูภาคสองภาคสามแล้วกันวันนี้เราทำงานก่อนดีกว่า
พี่พี่ต้องดูพี่ โอเคพี่โอเคโอเค
ใครจะดูก็ดูกูไปดูแล้ว
เออไว้ไว้ค่อยดูพรุ่งนี้ทำงานกันดีกว่าไอ้เหี้ยกูนอนไม่หลับแล้วตอนเนี้ย
ไปด้วยพี่
ไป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 
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
อะไรพี่อะไร
ไอ้ข้างล่างไอ้ข้าง
ก่อนเลย
ไม่มี
ล่างไม่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่ทำอะไรเลยมันอู้หรือเปล่าวะฮะ
อ๋อ
อ๋อไอ้นี่เหรอ
หลับหลับ อ้าว
ตัง
แอม
ตังเจอผีหน่อยไหมลูก
อืมฮะ
อืม
แอม
ตังเจอผีหน่อยไหมลูกลูก
เออ
หลับสบายไหมครับ
หลับสบายไหม
ตังเจอผีไหมลูก
อ่าอืม อ่ะ
ผมว่าหลับสบายไหม
อ่าสสสบายสบาย
เห็นเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหมเนี่ยฮะ
เห็นอะไรไหมนะ
เอาเอาอึ้งอึ้งอึ้ง
งง
เฮ้ย
อึ้ง
งง
มองมึงมอง
งงเป็นไก่ตาแตก ฮะทำไมไม่
เรียกชั่นมันไปไหน
อะไรอ่ะเอาเยลลี่ลูกตามาแปะหัวเหรอพี่
ทำงาน
โอ้โหหมด
มึงก็รู้นี่ว่าของในพ็อปอะ
กูผิดหวังกับ reaction ไหว
โอ้
เออกูผิดหวังว่ะ
ไปเลยพี่ไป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 
ไปไปไปมึงทำงานของมึงไปต่อไปไป
ไปเถอะไม่หนุกเลยวะแม่ง
นี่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 ต่อ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรอะพี่
ฮะ
เฮ้ย
พี่
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไร
อะไรอะเขาเจอหนูเขา
เขาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครขึ้นไปไอ้ยีนเหรอ
เจอหนูที่สตูดิโอเหรอ ยิน
ไม่รู้กัน
ไอ้ยีนมันทำอะไรน้องกู
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าแต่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 
ไอ้ยีนเป็นโรคจิตมันข่มขืนน้องกู
ไอ้ นี่
เฮ้ย
ทำอะไรน้องกู
เฮ้ย พี่ยีน
ไอ้ยีน
ทำไร
ไอ้โรคจิตมึงทำอะไรน้องกู
ยิน
ไอ้ยี่เนี่ย
ฮะตอบกูมาสิ
ยิน โอ้ย
แล้วแล้ว
ไหนพี่มันมีหนูตรงไหนบอกผมว่า
ไหน
ไหนเนี่ยกูเจอ
โมไม่
เอ้า
กูเจอกูเจอแต่ปิ
ไหน
เอ้า
อยู่ไหนวะ
กาจูเนี่ย
โม
เอ้าโมโมกับไบอะ
นั่นสิ ไปไหนอะ
เออ
เอาพี่เป็นไรพี่ก้มหน้าหาอะไรอะพี่
พี่พี่
ยิน
พี่เงยขึ้นก่อน
หาหาหาอะ
พี่
ยิน
โอ้
ยิน
พี่
ยินเลย
อืมว่าไงครับ
เหรอ
เกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้ได้ยินพี่ได้ยินเสียงโมกับไมค์มันกรี๊ดอะไรกันน่ะ
เออ เออ เออ
เสียงโมเสียงไม้เหรอ
เอ้ยใครกรีดอะไรเสียงดัง
นั่นสิ
ผมไม่ได้ยินนะ
ดิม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 มา
พี่
ฮะ
นี่ดิม
อะไรเพื่อน
อะไร
อืมอะไรกันเนอะ
เอ้าพี่ยีนพี่
อะไรวะ
แล้วเอ็ก
เงยหน้าขึ้นก่อนพี่
เอ็กอะไรติดหลังอะไรติดหัวนะเอ็ก
อะ อะไรบอย
มึงมึงเห็นตรงหัวยีนปะ
อ๋ออันนี้ผมผมพ็อปไปเฉยพี่พ็อปพ็อป
ฮะ
มึงดูหลังหัว
พ็อป
โอ้
ยีนมึงเห็นปะ
ดูดูหนังดูหนังเอเลี่ยนมา
หลังหลังหัวยีนเหรอ
เออ
ทำไมอะมีอะไรอะ
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นนะ
ดูดี
เอ้ย
นี่เสียงกรีดใครด้วย
เอ้ยเหมือนในเอ็กเลย
อะอาจจะ
มีแฟนหรือเปล่าครับ
อะแต่เนียนกว่าด้วย เฮ้ยไอ้ยีนไม่มีหน้าได้ไงอะเอ้า
อืม อืม
เออคือคือ
เอา
คือว่าเออ
มี อะไรพี่
ฮะ
ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเกิดมัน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 
โอ
ไอ้
้
ขาแข็งสิมึงอย่าขาแข็งลุก
เออ ไอเอ็กมึงก็คุยดิเอเลี่ยนด้วยกันอะมันคืออะไรอะ
ไปไป อ๋ออ๋อกินชนะ
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่
กินชนะแตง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 เอาไป
กูว่าไม่ใช่ มันแต่ง มันแต่ง
เออ
อ๋ออ๋อ
เหมือนไอเอ็กก็แหละเออคิดว่าจะแกล้งพวก
อ๋อ
อ๋อ
กูกูไม่กลัวมึงหรอก
ติดพร้อมใช่ไหมพี่
โอ้พี่ยีนพี่
โด นี่กูตกกระบาลได้หนึ่งทีเอ้ยตี
แล้วมาแล้วมา แล้วแล้วสองคน
ผมไม่วิ่งให้เสีย
ไม่ได้ด้วย
นั้นไปไหนแล้วอ่ะ
แรงหรอกรอบเนี้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้คิงคิงไอ้บอย
พี่พี่พี่อย่าตบหนูพี่
เอ้ยเดี๋ยวแอร์มึงมาจากไหนเนี่ยฮะ
แล้วพี่
มาเมื่อกี้อะพี่
<laughs> วิ่ง
ไอ้ตาม
เอเลี่ยนเอเลี่ยนบุกไอ้เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เอสตาร์มึงไปไหนโอ้ไอ้บอยเรากูด้วยไอ้บอย
พี่พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ไปไป
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปห้องแลบห้องแลบ
กูไปเอาใช่ไหม
ห้องแลบไปกูบอกไปห้องแลบ
ทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเธอต่อให้ดอกไม้มันจะสวยมาสักพังเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุกอัน